สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งในเมนูไข่ ทำให้เด็ก ครั้งนี้เป็นแซนด์วิชไข่ทอด ทำเหมือนเดิมเพิ่มเติมที่มีขนมปัง ทำไม่ยากครับแค่ ราดไข่ไปรอบๆก่อนเนาะ จากนั้นก็เอาขนมปังวางแล้วก็สลับปุ๊บแล้วก็จะ อันนี้ก็วางสลับปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จากนั้น <coughs> ก็รอให้ไข่รอบๆเนี่ยมันสุก ตรงนี้ผมใช้ไฟอ่อนนะบางคนแล้วแต่ถนัดเด้อ ผมก็ทำช้าๆบางคนอาจจะ ทำเก่งกว่าผมอาจจะมีวิธีดีกว่าผมเด้อ นี่ก็ อย่างที่บอกอะ เด็กมันไม่กินอะไรเยอะ มากสุดก็ไข่ไข่ไข่อะไรก็ไข่ไข่ไข่คิด ไม่ออกบอกไม่ถูกก็ไข่ โอเคครับขออนุญาตเร่งไฟแล้ว นึกว่าจะเละ จากนั้นก็พลิก เอ้ย ประกบกัน เสร็จละ โอเคครับ อันนี้ทำไว้แล้ว อันนี้อันที่สาม ก็เมนูไข่สุดว้าวให้เด็ก มีชีสใส่ตรงกลางด้วยก็ดีนะเนี่ย เด็กจะได้อันนี้ หั่น ก็ไม่เฟลนะครับ ในการทำอาหารเนาะ อย่างน้อยก็ดีอยู่ ในเมื่อมันไม่กินผักก็ดัดหลังโดยการทำผักให้ละเอียดเลยอะ ในการทำไข่ผสมกับไข่ โอเคแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทาง YouTube Channel Pookphan Family ตรงนี้ก็มีในเมนูการทำอาหาร แล้วก็เรื่องอะไรนะ การเล่นเกม เกมก็จะมีเกม Seven Days to Die กับ Summoner War นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ